พระพุทธเจ้าได้บอกไว้ว่าเราไม่ได้อยู่ลำพังในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้และเรื่องมนุษย์ต่างดาวและสิ่งอื่นๆที่มนุษย์เราสุดจะจินตนาการได้ จักรวาลกว้างแค่ไหน จากจุนีสูตรระบุว่าหน่วยพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดเรียกว่าโลกธาตุขนาดใหญ่มีขนาดเท่ากับแสนโกฏจักรวาลหรือเท่ากับล้านล้านจักรวาลรวมกัน ซึ่งตามคติพุทธจักรวาลจะหมายถึงขอบเขตที่พระอาทิตย์และพระจันทร์สามารถโคจรหรือเปล่งแสงไปถึงถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็น่าจะมีขนาดใกล้เคียงกับอาณาเขตของระบบสุริยะหนึ่งระบบแต่อย่างไรก็ตามจักรวาลตามคติพุทธและความเข้าใจของคนในยุคปัจจุบันไม่เหมือนกันคำตอบที่ว่าจักรวาลกว้างแค่ไหน จึงตอบได้ไม่ชัดเจนแต่เข้าใจได้ว่าน่าจะกว้างใหญ่เกินจินตนาการ ในจุนีสูตรได้บอกอีกว่าโลกคือชมพูทวีปและหนึ่งระบบสุริยะมีสี่ทวีปได้แก่หนึ่งชมพูทวีปสองมหาอิตรสุนทรโคยานทวีปสามอุตรกุรุทวีปและสี่ปุถภพวิเทหชมพูทวีปนั้นเปรียบได้กับดินแดนมนุษย์หรือโลกของเราส่วนอีกสามทวีปที่เหลือเป็นดินแดนของมนุษย์จากต่างดาวหรือดินแดนอื่นที่มีสิ่งมีชีวิตคล้ายๆกับชมพูทวีป มนุษย์ในชมพูทวีปนั้นไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับความดีที่ได้ทำไว้ยิ่งทำดีก็ยิ่งมีอายุขัยยืนยาวยิ่งทำชั่วอายุขัยก็ยิ่งหดสั้นลงส่วนมนุษย์ในทวีปที่เหลือจะมีอายุขัยแน่นอนคือมนุษย์ในบุรพวิเทหทวีปมีอายุขัยหนึ่งร้อยปีมนุษย์ในอมรโคยานทวีปมีอายุสี่ร้อยปีส่วนมนุษย์ในอุตรกุรุทวีปมีอายุขัยให้รายละเอียดว่าอายุขัยของมนุษย์ในชมพูทวีปนั้นไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับความดีที่ได้ทำไว้ยิ่งทำดีก็ยิ่งมีอายุขัยยืนยาวยิ่งทำชั่วอายุขัยก็ยิ่งหดสั้นลงส่วนมนก็ในทวีปที่เหลือจะมีอายุขัยแน่นอนคือมนุษย์ในบุรพวิเทหทวีปมีอายุขัยหนึ่งร้อยปีมนุษย์ในอมรโคยานทวีปมีอายุสี่ร้อยปีส่วนมนุษย์ในอุตรกุรุทวีปมีอายุขัย หนึ่งพัน ปีอย่างไรก็ตามมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างภพภูมิต่างมิติต่างจักรวาลมีจริงแท้แน่นอน ขอขอบคุณที่รับฟังและฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ